ความหมายเลข หนึ่งห้าเก้าเก้าห้าหนึ่ง นะคะ หรือคนที่มีเลข หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ร่วมกับ เก้าห้าห้าเก้า จะมีความหมายแบบเดียวกันค่ะ เลขนี้นะคะจะเด่นด้านวิชาการ ความรู้ปัญญาและการเป็นครูผู้บอกผู้สอนเป็นอย่างมากค่ะ เป็นเลขที่มีอำนาจบารมีแบบนิ่งสุขุม เป็นคนที่มีความหนักแน่นน่าเคารพเกรงใจ วางตัวเป็น ปัญญาสูงดูโตเป็นผู้ใหญ่กว่าคนวัยเดียวกัน มักใฝ่รู้ใฝ่ศึกษาอย่างตั้งใจนะคะ ทำอะไรทำจริงจัง มีความเป็นผู้นำสูงเป็นนักปกครองได้ดีค่ะ คิดเป็นระบบ มีขั้นมีตอน มีพิธีการ มักชอบบอกชอบสอน แล้วก็มักจะมีคนชอบถาม เลขนี้เป็นคนที่มีเมตตานะคะ จิตเป็นกุศล มีคุณธรรม ชอบช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก เป็นคนที่เข้าถึงง่าย เข้ากับคนง่าย ผู้ใหญ่มักอุปถัมภ์รักเมตตาและคอยช่วยเหลือ มักจะมีโอกาสก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ มีเครดิตดี เลขนี้มักเป็นคนวางแผนอนาคต เวลาจะทำอะไรเนี่ยก็มักจะคิดถึงอนาคตหรือว่าผลที่ตามมาเสมอค่ะและคนเลขนี้นะคะ ก็มักจะมีดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แคล้วคลาดปลอดภัย มีโชคลาภไม่คาดฝันได้บ่อยๆค่ะ